เอาเลย
สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรนายโนตนายโนตวันนี้เราทำการปรุงดินกันนะครับ ปรุงดินต้นไม้กันเนี่ยนะครับใส่ส่วนผสมที่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก่อนหน้านี้เราจะมีแกลบเนี่ยครับ ตรงนี้แกลบสองส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นมูลวัวเนี่ยครับก้อนนี้หนึ่งส่วน ตรงนี้ก็เป็นดินที่ร่อนแล้วร่วนดินร่วนนะครับ อีกหนึ่งส่วน ตัวเนี้ยที่เห็นเนี่ยเกิดจากการร่อนตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยการขั้นตอนก่อนที่จะเขาเรียกว่าได้ขุยมะพร้าวตรงเนี้ยนะครับ กระบวนการเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนิดนึง ขุยมะพร้าวเนี่ยต้องมีการแช่น้ำไว้ก่อน 3-4 คืนนะครับ สาเหตุที่ต้องแช่นะครับ เพราะว่าในขุยมะพร้าวเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเหมือน สารอะไรนะสารฝาดอะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละประมาณเนี้ยครับ เราต้องทำการแช่เพื่อให้ ไอสารตัวเนี้ยที่มันทำให้ ต้นไม้เนี่ยไม่เจริญเติบโตนะครับ คือเราต้องยับยั้งเขาด้วยการเนี่ยใส่ น้ำแช่ไว้ค้างคืน นะครับ ประมาณ 3-4 คืน ประมาณโดยประมาณแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยส่วนผสมถ้าลงในกระบะนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยครับไอ้เจ้าตัวเนี้ย ขวดเนี่ยครับผสมไปในอัตราส่วนเนี่ย1ขวดในอัตราส่วนนี้ทั้งหมดที่เราเตรียมไว้ ไอ้ที่เห็นขวดน้อยๆเนี่ย โอเค ยาคูมีหน้าที่อะไร
เอาจุลินทรีย์เหมือนกัน
ใช้
มาช่วยในการย่อยสลาย
ใช่ เอาจุลินทรีย์จากตัวเนี้ย มาช่วยในการย่อยสลายดินเรานะครับทำให้ดินเรามีประสิทธิภาพคุณภาพเพิ่มขึ้น เป็นเทคนิคนะครับ ตัวนี้ นี่จุลินทรีย์หอมมาก ใส่แบบโอ้โหหอมหอมมาก หอมจนแบบหงายหลังเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราคลุกเคล้าเสร็จแล้ว คุณภาพดินจะเป็นยังไง ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เติมด้วยนะครับยาคู
คนอีก
เคยกินตั้งแต่เด็กๆมาเดี๋ยวเปลี่ยนหน้าที่ละครับ ดูนะครับ เดี๋ยวนี่เกษตรนายโน๊ตนะครับ ไหนจอบ กระบะปูนที่เรา เนี่ยครับ ชำรุดแล้วจากการใช้งานในไซต์งานคนงานเราทีนี้เราก็จะเริ่มคลุกเคล้าให้เข้ากัน ไปถ่ายโน้นโน้น มุมโน้น เนี่ยครับดูเนี่ย เวลาเราคลุกเคล้านะครับทำให้เหมือนผสมปูนเลย ผสมปูนหน้างาน นะครับผสมปูนให้ลูกค้าเนี่ยสร้างบ้านให้ลูกค้าทำบ้านให้ลูกค้าเนี่ยทำอย่างนี้เลย นะครับทำให้แบบผสมปูน แล้วเราค่อย คลุกเคล้าให้มัน เข้ากันทุกส่วนเราดูด้วยสายตาเปล่าแล้วก็ คิดว่ามันโอเคแล้วเราก็ ค่อยเติมน้ำใช่ไหม เติมน้ำที่ผสมอยู่ในนี้แล้ว จุลินทรีย์ตรงนี้โอเควางไว้ใกล้เข้าที่แล้วครับ ใกล้ได้ที่แล้ว เดี๋ยว ยาคูยังไม่ได้ใส่เลยอีกนะครับ วัตถุดิบ ทุกอย่างส่วนผสมเนี่ยเห็นไหมครับ ทำให้เหมือนผสมปูนให้ลูกค้าเลย เนี่ยครับตักขึ้นมา แล้วก็มีเขย่านิดนึง เขย่าด้วยเนี่ย เห็นไหมครับ ต้องออกแรงเยอะๆมันจริงจัง น้ำเราก็จะเริ่มเติมยาคูยังใส่ไม่หมดเลยครับ เหมือนเติมเขาเรียกว่า อันเนี้ยเหมือนเติมหัวเชื้อ เวลาเราเติมน้ำมัน หัวเชื้อ โอเค เดินเลยครับเดินเลยครับ คนงาน วันนี้วันหยุดของพนักงานคนงานนะครับโอ้โห เดี๋ยวเราดู
ใส่แล้วก็ควร
เราค่อยๆใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวก็เราก็จะเตรียมคน อีกรอบหนึ่ง เสียดายยาคู ก้นขวด เดี๋ยวนี้สมัยเด็กๆขวดละ2 บาทเองนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ราคาขึ้นมาตาม เศรษฐกิจ เริ่มหอมแล้วครับ หอมมูลวัว กลิ่นโชยขึ้นมาเลย ไม่ได้เข้าฟิตเนส เป็นเวลานานแล้ว แป๊บนึง โอ้ มันได้อย่างนี้สิ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มีคนรอลุ้น
เดี๋ยว ซอยืนขำ เดี๋ยวนะครับเราก็จะใส่ไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวก็เจ้าหน้าที่เราช่วยดู ว่ามันได้ที่หรือยังนะครับ ในการหมักดิน
เอาคน
ซอบอกเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยว โห เป็นการเบิร์นที่ดีมากครับ นะ เราไม่ได้อยู่แต่ในออฟฟิศนะ เราอยู่กลางแจ้งทั้งไซต์งานทั้งแปลงผัก โอ้ยแป๊บนึงปวดหลัง โอ้ย
ทดสอบความชื้นได้ที่
ไหนดูดิความชื้น
เอามือไปกำ
เนี่ยครับ ถ้ากำปุ๊บเป็นก้อนเอายัง ใกล้ละอีกนิดนึง เนี่ยครับมันจะต้องจับกันเป็นก้อน โหแล้ว มูลวัวหอมเลย เนี่ย ล้างมือไปในตัว ปืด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  ประมาณนี้ โอเค เกือบจะเขาเรียกอะไรฝักบัวนึงอะ โดยประมาณ เดี๋ยวอีกหน่อยผมก็จะ คิด เครื่องจักร ที่ไว้ในการ ผสมทุกอย่างเนี่ย ด้วยการมีมอเตอร์ผสมปั่น เดี๋ยวดูนะครับ ตอนนี้เริ่มต้นเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะทุ่นแรง ประหยัดเวลา สไตล์ช่างโน้ตคือ ต้องคิดทุกอย่างเพื่อ ความรวดเร็ว และสะดวก ในการใช้งาน ทุกอย่างเราต้องคิดพัฒนาครับ ไม่ใช่มาผสมกันอย่างนี้ตลอด แต่อันนี้เพียงเป็นการเริ่มต้น เนี่ยครับ เห็นไหม ได้ไหม
โอเค
เนี่ยครับเป็นก้อน <laughs> อย่างนี้ปะ โอเค ได้แล้วจริงๆก็เติมให้หมดนะเหลือนิดเดียว ความจบ ก็คือเท่ากับอัตราส่วนที่เราผสมเนี่ยก็คือ เท่ากับไอ้ฝักบัวเล็กๆเนี่ยหนึ่งอันครับน้ำกับจุลินทรีย์ รวมทั้งยาคู โอเค คัดเลยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป โอเค